จูนให้เรียบร้อย จูนให้เรียบร้อยเมื่อกี้ฟังจากเสียง
ครับได้ขึ้นไวลงไวครับ
คิดว่าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับพี่
อ่าคราวนี้ พี่ไปลอง อ่าพี่ควรลองให้หมด พี่จะขี่เร็ว
ใช่ไหม
อ่าคือ เวลาเวลาลองก็คือพยายามลองให้หมดทุกเกียร์ให้ได้ลากดูเพื่อดูว่า จูนไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไง ต่อไปพี่จะเป็นคนขี่เร็วไม่เร็วนั้นอันนั้นเรื่องของพี่แต่ตอนเนี้ยคือตอนไปลองเนี่ยควรลองดู ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมออกตัวเกียร์หนึ่งลากดูเลยเป็นยังไงสับเกียร์ ห้อยไม่ห้อยสับเกียร์เสร็จปุ๊บกระแทกคันเร่งส่งมีวอดมีวูบมีรอมีสะดุดสะอึกอะไรไหมยกคันเร่งมีตดอยู่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าพยายามลองให้หมดให้ได้ พอขากลับพี่ก็ขี่แบบ
ธรรมดาเล่นเกียร์เอา
ปกติอ่าว่าขี่เหมือนเดิมปกติเป็นยังไง ไปลองดูเลยครับ อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ ยี่สิบแปดสิงหาสองห้าหกห้า วันนี้เราอยู่กันที่ เพชรบูรณ์ แถว บ้านโคกตะยอไออะไรครับสมอทอดบึงสัมพันธ์แถวนั้นแหละ ก็มา จูนรถ อ่าคันนี้ ใส่กล่องอ่าใส่กล่องแต่งร้านผมไส้สแตนเลสแล้วก็ใส่กล่องจูน เอฟ พี สาม ตัว สี่ pin ปลั๊กแดงเพราะเขาเป็นรถปี ศูนย์เก้าอ่าซุปเปอร์โล ปีศูนย์เก้า ก็ใส่กองใส่กล่องจูนอะไรให้เรียบร้อยลองให้เรียบร้อยแล้วก็ ให้เจ้าของเข้าไป test จะจบไม่จบจะชอบไม่ชอบอยู่ที่เจ้าของคนเดียวเท่านั้นไม่มี dyno ให้ขึ้นเราก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ขี่ผมมีหน้าที่จูนให้อย่างเดียว จบไม่จบอยู่ที่เจ้าของว่าชอบไม่ชอบ เขาไปลองเสร็จแล้วกลับมาค่อยไปถามกันนะครับไปรุ่น
ขี่ดีเลย
แล้วไปลองมาเองแล้วเป็นจังได
วิ่งดีกว่าเดิมมาก
ความรู้สึก
บิดติดมือทุกเกียร์เลยครับ หนึ่งสามหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หมด
ได้หมด
ไม่สับเกียร์ไม่ห้อย อ่าผ่อนไม่ตดแล้ว
อ่าครับ
อ่า
เพราะอันนี้ผมไม่รู้แล้วผมไม่ได้ขี่ผมนั่นให้อย่างเดียว
ครับ บิดติดมือกว่าเดิมจริงๆเลยเห็นไหม
ความรู้สึกเลยเอาเอาแบบว่าใส่ไปเลยยับยับยับเลยเพราะว่า
อ่า ใช่พี่
เพราะว่าถ้ามันมีอะไรอ่ะบอกก่อนเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันอ่าจะได้จัดการกันได้
ครับผม อ่ารวมๆแล้วโอเคครับถูกใจครับ
ออกตัวตัดไหม
ไม่ตัดหนึ่งสองสามลากไม่ตัดเลยรอบสูงยาวหมด
อ่า
สี่ห้าไม่ห้อย
อ่า
ไม่มีห้อยเลยครับ
กระแทกกระเร่งตรงไม่มีมอด
ส่ง อ่าขี่มาเกียร์สี่กระแทกส่งส่งห้าสับห้าส่งไปหมด
แล้วเวลาขี่ปกติอ่ะ
ปกติเร่งเกียร์ครับบิดแบบบิดกระแทกพุ่งทุกเกียร์รถมีกำลังขึ้น ครับ
จากเมื่อก่อนเคยขี่หมดไหม
ไม่เคยไม่เคยหมดสักทีเพิ่งมาลอง
แล้วมาลองวันนี้
โอ้พุ่งเลยพี่ มันบิดแล้วมันส่งไปรูดไปเลย
ก็คือตอนของเดิมเนี่ยก็คือไม่ติดมือ
ใช่ครับของเดิมไม่ติดมือ
มีตด
มีตดผ่อนตดเข้าเกียร์อ่าเวลาสมมติมาสามตบสี่ประตดเลยปั๊บปั๊บปั๊บไปอย่างนี้เลยอ่า
อืม แล้วของเดิมมันหมดเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหมดขนาดนี้ไหม
ไม่เคยขี่รถทีของเดิมแต่เห็นได้ชัดเจนเพราะ อ่าของเดิมผมจะขี่เล่นลากเกียร์หนึ่งสองสามแค่นี้ไม่เคยถึงสี่ห้าเพราะว่าสับสี่ห้ามันห้อยแล้วรถเดิมเพราะว่าเป็นรถหนักแบบพอ
อ่า อ่าอ่า
ใส่กล่องปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ไปเลยไม่มีห้อย
อืม ก็คิดว่าจบไหมเนี่ย
จบครับพี่ติดตามมานานติดตามก่อนยังไม่ได้ซื้อรถตั้งแต่สมัยขับรถที่
ที่นี่ เฮ้ย
เห็นพี่ไปจูนแถวไหนแถวใต้แถวปั๊มอะไรเงี้ยดูคลิปมานานตั้งแต่เฟซเก่าแล้ว
อืม
โอเคถูกใจเลยครับ
ตอนนี้อยู่กันเพชรบูรณ์
ครับ
ก็ถ้ามีอะไรถ้าจบก็ขอบคุณมากครับถ้ามีอะไรก็ทักบอกเลยทักบอกได้เลย
ครับพี่ ครับ ครับ
เพราะว่าก็ จะได้มาแก้มาอะไรกันแต่ถ้าวันนี้
ครับผม
วันนี้มีอะไรต้องแก้ไหม
ไม่มีอะไรต้องแก้แล้วครับวันนี้
แน่นะ
แน่ครับ
ขากลับนี่ ตอนมากี่ชั่วโมงนะ จากเพชรบูรณ์มานี่
อ่าชั่วโมงนิดๆครับขี่มาเรื่อยๆ
อ่าชั่วโมงนิดๆขากลับครึ่งชั่วโมง
<laughs>
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ